คู่มือการใช้งานของ บี วัน Moral นะครับ โดยที่เมนูแรกให้เราคลิกที่คำว่าหน้าแรก พอคลิกเข้ามาปุ๊บก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ โดยในส่วนของหน้าแรกนี้ก็จะมีสรุปรายการนะครับ โดยตรงนี้จะมีการสรุปตัวเลขแล้วก็จำนวนไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ตามเมนูนี้ ถ้าหากท่านต้องการที่จะดูข้อมูลหรือว่าตัวเลขล่าสุดก็ให้กดคลิกที่คำนวณ แล้วก็การคำนวณครั้งหนึ่งอาจจะใช้เวลานาน เราต้องรอจนกว่าจะคำนวณเสร็จนะครับ พอกดคลิกคำนวณปุ๊บ ก็ให้เรากดโอเค แล้วก็รอจนกว่าจะเสร็จนะครับ นี่ครับ อันนี้คือข้อมูลเสร็จแล้ว โดยตรงนี้ก็คือจะเป็นเมื่อกดคำนวณปุ๊บก็จะได้เป็นค่าตัวเลขล่าสุดออกมา โดยข้อที่สี่แล้วก็ข้อที่ห้า ตรงนี้คือจะเป็นข้อมูลของในรอบ สิบห้า วัน ถ้ามีการกดคำนวณปุ๊บ มันก็จะยังไม่ได้ข้อมูลล่าสุดนะครับ ต้องรอให้ครบ สิบห้า วันก่อน ส่วนข้ออื่นๆนี้ก็จะได้ข้อมูล เอ่อ ล่าสุด ก็จะมีข้อสี่ ข้อห้า แล้วก็ข้อเจ็ดนะครับ นี่นะครับที่ผมจะเขียนไว้ว่าเป็นวันที่อัปเดตเท่าไหร่นะครับ ก็คืออยู่ที่ สาม ข้อนี้ ส่วนข้ออื่นๆ ถ้ากดคำนวณแล้วก็จะได้ข้อมูลล่าสุดออกมา โดยข้อมูลล่าสุดตัวนี้ก็คือจะเขียนไว้ว่าเป็นข้อมูล ถ้าหากกดคำนวณก็เป็นข้อมูลของวันที่ สิบ เดือนหนึ่ง ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นสมาชิกล่าสุดว่ามีใครสมัครเข้ามากี่คนบ้าง ถ้าหากต้องการดูสมาชิกทั้งหมดก็คือคลิกที่เพิ่มเติม ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นรายการการสั่งซื้อสินค้าล่าสุดนะครับ ถ้าหากต้องการดูรายการสินค้าสินค้าทั้งหมดก็คลิกที่เพิ่มเติมนี้ได้ ตรงนี้ก็คือเป็นกราฟซึ่งบอกประวัติการขายล่าสุด เอ่อใน ห้า วันนี้นะครับ ครับ สำหรับเมนูของหน้าแรกมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ